เอาเลยครับสู่ผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พี่อยู่ในเกม Anime Reborn นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เกมก็เปิดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นน่าจะวันแรกนะที่เกมเปิดนะครับสำหรับ Anime Reborn นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับโค้ดก็จะมีหลายโค้ดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาแจกกันนะครับผม ก็ก่อนที่จะ ไปเอาโค้ดกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามไปช่องในตะมอก่อนแล้วกันนะ โอเคกดยังทุกคนกดยังกดยังกดยัง กดไลค์กดติดตามยังฮะเดี๋ยวเราจะแจกโค้ดกันแล้วนะครับผม ก็เกมนี้จะเป็นแนว Tower Defense นะเท่าที่ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบเพย์อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูตู้ก่อนว่าตู้มีอะไรบ้างนะ ก่อนที่จะไปแจกโค้ดกันนะครับ ดูตู้ก่อนนะ เนี่ยตู้เป็นอันนี้นะผมเฮ้ย ลองสุ่มขำๆดิ ลองสุ่มไปเล่นไปก่อนนะฮะ โอ้ย เกลือเกิน เกมเกลือมากครับผมไม่อย่าโม้ โอเคมาเดี๋ยวเราใส่โค้ดกันแล้วกันโค้ดแรกก็นี่เลยครับผม นี่ release นะผมโค้ดแรกนะครับ release นี่ผมโค้ดแรกนะครับใส่ตรงไหนวะ อ้าวโค้ดใส่ตรงไหน แล้วโค้ดนะ โค้ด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  น่าต้องใส่ข้างนอกนะคิดว่าเราใส่โค้ดดูแล้วกันนะ นี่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  นี่ครับโค้ดแรก release นะผม นี่ครับผมได้500 gem นะครับ โค้ดที่2ก็จะเป็น most king นะ most king โค้ดที่3เป็น sub to release นะผม แล้วก็โค้ดที่4ก็เป็นนี่เลย นี่นะครับ โค้ดที่5โอ้โหหลายโค้ดมากเกมนี้นะผมนี่ ใส่ตามได้เลยนะครับผม โค้ดที่6นะครับ แล้วโค้ดต่อไปนี่เลย ครบแล้วนะผม 4,500 เพชรนะผมค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนแล้วกัน โอเคครับผม มาสุ่มไปนะผมเผื่อจะได้ตัวดีนะครับผม เรามาดูกันว่าพี่จะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่านะฮะ ดูสักเกมมาวะโอเคบูมาก ไม่อยากได้ครับ ตัวที่ดีไหม อุ้ย พี่บอกเลยว่าจัดว่าเกลือนะฮะ โอ้โห เกลือมากเกมอะไรวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเหมือนได้ของดีว่ะ เฮ้ย มาว่ะ ได้ของดีครับผม ได้โงกุลมาแล้วนะฮะ โอ้โห easy ว่ะ ได้มาแล้วครับผมโงกุลนะฮะ ที่ โอเคก็มานี้กันนะสำหรับเกม Anime Reborn อะไรเงี้ยผมก็การใส่โค้ดแล้วก็การสุ่มไปนะผมมีใครได้ตัวดีๆบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะครับผมโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันแล้วในคลิปหน้าฝากกดไลค์ติดตามไปช่องนายตามอนด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจ้า